สวัสดีครับ สวัสดีจาก STL Racing shop นะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม โอเค วันนี้ครับก็จะมานะครับรีวิวส่งงานรถเจ้า Honda MSX นะครับ แปลงเป็นวิบาก ทรง CRF หนึ่งร้อยสิบ นะครับผม คันนี้นะครับลูกค้าสั่งปั้นนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะครับผม ก็ลูกค้าได้ให้ทางผมหารถให้เนาะ คันนี้รถเป็นรถ MSX นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เดิมๆเลยนะครับผม คันนี้ก็เป็นรถเดิมๆนะครับ มีเล่มเอกสารครบ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม คันนี้เดี๋ยวเตรียมเตรียมตัวจัดส่งนะครับ เจ้าของภายในวันนี้แหละ ก็ลูกค้าออกแบบนะครับ เลือกลายสติกเกอร์เองนะครับผม เป็นสีเทาดำนะครับ เป็นรูปหัวสุนัขนะฮะ นี่ตัวนี้นะครับผม ก็คันนี้ก็จะเป็นลายแรกนะครับของทางร้าน เป็นลายสติกเกอร์ลายแรกนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวรายละเอียดนะครับ ว่าคันนี้ผมทำอะไรไปบ้างเนาะ คันนี้ก็จะเป็นล้อนะครับ ขอบ สิบเจ็ด หน้าหลังเลย สิบเจ็ด นิ้วหน้าหลังนะครับ ขนาดยางนะครับผม ผมใช้อยู่ที่ยางหลังอยู่ที่ เก้าสิบทับร้อยนะครับ สิบเจ็ด ข้างหน้าก็จะเป็น เจ็ดสิบทับร้อย สิบเจ็ด นะครับ คันนี้จะเป็นสี ทู เค ทั้งคันนะครับ ยิงทรายเครื่องนะครับ แล้วได้ทำสีดำเงา แบบนี้เลยเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า แบบนี้เลย สวิงอาร์มทำเป็นสีบอลนะครับ เก้า ห้า เก้า เก้าห้าเก้า นะครับ บอลประกายนั่นเองนะครับ สีโครงก็เป็นบอลประกาย ท่อผมใช้เป็นปลายท่อ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ แบบนี้เลยเดินคอท่อสวยๆแบบนี้นะครับ อ่า จานเบรกก็ยิงทรายให้นะครับผม สวยๆเลย ก็ไล่เก็บรายละเอียดให้ใหม่ทุกจุดนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นดุมกึ่งเงานะครับ เอาไว้ขี่เข้าไร่เข้าสวนได้สบายๆนะครับผม ก็ทำการดัดแปลงตกแต่งครับ คันนี้ใช้ระยะเวลาทำไปทั้งหมด เก้า วันนะครับผม เก้า วัน แต่ว่าไม่ได้ทำทุกวันนะครับ เพราะว่าตอนพ่นพ่นสีนี่ก็คือฝนตกตลอดนะครับ รูปทรงหน้าตาทำเสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม พร้อมเอาไว้ขี่เข้าไร่เข้าสวนเอาไว้ลุยนะครับ ท้องระยะท้องตรงนี้นะครับ ความสูงของท้องอยู่ที่ สามสิบสองเซนติเมตรเลยนะครับ สูงมากนะครับ สูงกว่ารถ CRF สามร้อย แอล อีก เอาไว้ขี่ข้ามขอนข้ามหินได้สบายนะครับผม ก็นะครับ ใช้เป็นพักเท้างานวิบากแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้ครับ อ่า ก็จัดไปเลยทั้งซ้ายขวานะครับ ครบชุดนะครับ เป็นปั๊มเบรกกับปั๊มกระทุ้ง อ่า แบบนี้ครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ เหล็กหนา แปดมิลนะครับผม เก็บรายละเอียดให้เนียบๆนะครับผม จุดยึดทำให้ครบนะครับ แข็งแรงไม่มีหักแน่นอน แข็งแรงครับ โอเค ส่วนพี่ๆเพื่อนท่านใดสนใจนะครับ จองคิวปั้นรถก็ตอนนี้คิวว่างหลังวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่ๆเพื่อนท่านใดที่ชื่นชอบผลงานการปั้นของผมก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทาง ช่องทาง Facebook นะครับ สุขสันต์ทองไทยหรือสะดวกโทรสายตรงมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด หนึ่ง สาม สอง ห้า หก นะครับ หรือจะสะดวกแอดไลน์นะครับ ที่ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สอง สอง ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม นะครับ เพื่อจะมาขอตัวอย่างนะครับ ขอรูปขอคลิปรีวิวนะครับ เพื่อจะไว้ประกอบกับการตัดสินใจของพี่ๆเนาะ โอเคครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คันหน้า ส่วนคันนี้วันนี้ก็ขอจากลากลับไป กับเจ้า MSX นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คันหน้า สวัสดีครับ